สวัสดีค่ะ ฮอดบ้านแล้ว เอ้า ผัดเอาของมาขวางทางเจ้าของเนาะพี่น้อง สิเปิดยังไงล่ะประตูเนี่ย โอ้ เอามือเดียวเยอะ แม่น้อยสิขนของขึ้นก่อนนะคะ มื้อนี้พ่อใหญ่ซื้ออาหารเราเป็นพิเศษ ปกติบ่ซื้อหลายเด้ มื้อนี้คือซื้อหลายแท้บุ ขนขึ้นไปก่อนจ้ะ ไข่กับกระดาษใส่พ่อใหญ่ถือขึ้นนำก้น เจ้าของสิเอาซุมหนักขึ้นก่อนสี่กระเป๋านะคะ อยู่หั้นสองเด้อค่ะ อยู่นี่อีกสองกระเป๋า พ่อใหญ่เขาแต่ย่างขึ้นมา ทิ้งกระดาษกับไข่ให้เราทั้งไต โอ้ หอบแฮบแฮบ โอ้ย เมากาแฟ เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อน รถ ยังไม่เด็ด หอบแฮบแฮบ ได้อิหยังในเถ่า เก็บขนมปัง แม่น้อยอยากกินให้มัน ลูกอีหยังเนาะ ลืมซื้ออีกแล้ว ส้มๆ หวานๆ ลูกสับปะรด สามหน่วยนี่ 18 โคนนี่ สามหน่วย ต้นหอม เพิ่นได้ ซอสผักโขม อัน พาลซ่า ซุปถั่วเหลือง หมูยอฝรั่ง แพนเค้กสองห่อ ชีสใหญ่หนึ่งก้อน เฮ็ดไปนำ เก็บไปนำ ซุมซื้อใหม่ก็มาไว้อีกฝั่งหนึ่ง ซุมซื้อเก่าก็ถอนมา ถอนมาเรื่อยๆ จั่งซี้นะ อันนี้เกล็ดขนมปัง เอามาไว้ทอดมันฝรั่ง ใส่เนย มื้อนี้ซื้อพันโคกา ซื้อแพนเค้กสองอัน เพราะว่าเขาจัดรายการสองอัน 25 โครนค่ะ ก็เลยได้ซื้อสองอัน เขาลดราคา อันนี้เป็นอิหยังก่อน อ้าว ข้อยลืม สาหร่าย สาหร่าย เนย ซอสใส่ปลา อันหัวแรเบตที่ว่าน้ำมันแม่น้อยเอามาเฮ็ดเป็น แม่น้อยเอามาเฮ็ดเป็นอิหยังเนาะ เอาน้ำมันมาเฮ็ดเป็นผัดหมี่สีชมพูนะคะ มันฝรั่ง นะ มันหมดตัวเก็บถุงออกไป ส่วนอันนี้แม่ไปซื้อให้ร้านแขก บุหรี่ 10 ห่อ ขิงของแม่น้อย ซื้อส้มมาไว้สี่ลูก บักนาวหกหน่วย 20 ผักชีลาวมัดละ 20 ซื้อสองมัด เดี๋ยวมาเฮ็ดอ่อม ซื้อเป็ดมาโตหนึ่ง 2 โล 2 ขีดค่ะ ตัวนี้ 110 โครน เป็ดแช่แข็ง บักหุ่ง บักหุ่งนี่นะสิ 20 โครน ลองกินกับแม่พินแล้ว มันกรอบ มันแซ่บ กรอบกรอบ บักหุ่งร้านแขก ไปกินแล้วก็เลยไปเห็นก็เลยซื้อมา บ่แพงพร้อมนี่ โลละ 50 โลละ 50 โครน อันนี้บ่ถึงครึ่งโลค่ะ 20 โครน คันซื้อร้านไทยส่ำนี้บ่ เกือบ 100 โครนค่ะ อันนี้ต้นผักชีลาว เอาดอกผักชีลาว สิเอามาต้มใส่กุ้ง 30 โครน 100 กว่าบาท อยากสิมาต้มใส่กุ้ง กินกุ้งสวีเดนอีกแล้ว เพราะว่าแม่น้อยซื้อมาแล้วแพ็คหนึ่งในช่องฟรีซนะคะ รอบก่อนก็กิน น้องขวัญมากินนำ มันเหลือก็เลยซื้อมาใส่กันมากินให้หมดเป็นรอบสองเนาะ เกลือ นมพ่อใหญ่ นมปังเอามากินกับกุ้ง เสร็จ ส่วนพ่อใหญ่กับแพ็คไข่ค่ะ แม่น้อยซื้ออยู่ร้านแขก 900 กว่ารวมยาสูบ พ่อใหญ่ซื้ออยู่ร้าน พ่อใหญ่ซื้ออยู่ร้านฝรั่งเท่าไหร่ พ่อใหญ่ซื้ออยู่ร้านฝรั่ง 540 โครน แม่น้อยซื้ออยู่ร้านแขก 900 กว่า แต่ว่า 900 กว่านั่นเป็นค่ากับข้าวแม่น้อยแค่ 200 กว่า ค่ายาสูบ 700 เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาเงินคืนนะคะ เรียบร้อย เสร็จสรรพ นี่ค่ะ เดี๋ยววันศุกร์ก็จะกิน อยู่ในตู้เย็นมีอีกแพ็คหนึ่ง แพ็คใหญ่ๆ เลยค่ะ ในช่องฟรีซ ตัวนี้เป็นแบบบ่ได้แช่แข็งค่ะ เดี๋ยวเอามาต้มใส่กัน เดี๋ยวค่อยเบิ่งค่อยว่ากันเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็เก็บของเข้าตู้ก่อนเด้อค่ะ เด้อ รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ